พลมาประทับและไว้ในพระที่นั่งอนันตสมาคม ก็เพียงเพื่อประกันภัยของคณะ อ่านตรงนี้ก็แปลว่าคณะราษฎรเนี่ยคือ จับเจ้ามาเป็นตัวประกันอ่ะ เข้าใจไหมฮะ แต่การนั้นเลยเนี่ยนะครับ ล้นเกล้ารัชกาลที่เจ็ดก็ยังบอกว่าให้ตาพระราชกำหนดนิรโทษกรรมให้ อันนี้มันผิดมากกว่าหนึ่งร้อยสิบสองไหมพี่น้อง ที่ผมจะอธิบายให้ฟังในหมายความว่าเนี่ย คือจิตใจของ พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับ ท่านมีทศพิธราชธรรม อันนี้ไอ้คนที่ชอบไปอ้าง นะไปอ้างนู่นอ้างนี่ นะครับแล้วก็พยายามยุแยงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมีปัญหากับสถาบันแล้วก็กล่าวหา แล้วก็ยัดเยียดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาให้เนี่ย นี่เพราะเหตุนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ในในพระราชกำหนดนี้เนี่ยนะครับมาตราสามก็เลยบัญญัติว่าบรรดาการกระทำทั้งหลายทั้งสิ้นเหล่านั้นไม่ว่าของบุคคลใดๆในคณะราษฎรนี้ หากว่าจะเป็นการละเมิดบทกฎหมายใดๆก็ดีห้ามมิให้ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายเลย ประกาศมาณวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนพุทธศักราชสองสี่เจ็ดห้า พระปรมาภิไธยนะประชาธิปกปร ไม่ต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นี่เป็นพระบรมราชโองการโดยแท้ แล้ววันนี้ประชาธิปัตย์มากล่าวหากฎหมายคุณวรชัยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างนั้นอย่างนี้ ก็ถ้ามันมีเหตุจากความไม่เข้าใจทางการเมือง นะครับการที่จะ นิรโทษกรรมแล้วก็ไม่เอาแกนนำไม่เอาคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ ไม่เอาแกนนำพันธมิตรไม่เอาแกนนำอย่างคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิเนี่ยไปรวมอยู่ด้วยเนี่ย มันก็แฟร์ๆใช่ไหม เมื่อมันแฟร์และเป็นธรรมกันแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนก็ นะครับได้อิสระภาพคืนมา แต่เพื่อป้องกันไม่ให้มีการปลุกปั่นเพื่อนอกกรอบกติกากันอีก คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพถูกกล่าวหาว่าเจตนาเร็งเห็นผลให้เกิดคนตายเก้าสิบเก้าศพบาดเจ็บอีก สองสาม พันเนี่ย ก็ต้องไปสู้คดี คุณกล่าวหาว่าคุณณัฐวุฒิจตุพรแกนนำเสื้อแดงเนี่ย นะเป็นผู้ก่อการร้าย นะครับก็ต้องไปสู้คดี คุณจตุพรก็สู้ก็สู้ไม่เห็นมีปัญหาอะไร นะครับคุณสนธิยึดสนามบินกับพวกอะไรนะคุณกสิทธิ์นี่แหละนะดนตรีเพาะชุมนุมสนุกอาหารอร่อยเนี่ยก็ต้องไปสู้คดี แต่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในชั้นที่ว่ามานั่งรับฟังแล้วเกิดปัญหาเกิดอะไรเนี่ยนะครับไอ้ตรงนี้เอาออกมาก่อนไม่ดีเหรอ กฎหมายอย่างนี้ไม่ดีตรงไหนประชาธิปัตย์ กฎหมายอย่างนี้จะทำให้พันตำรวจโททักษิณกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ตรงไหนประชาธิปัตย์ นายกรัฐมนตรีทักษิณเนี่ยนะครับจะกลับมาเป็นได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยนะครับมีการเลือกตั้งใหม่ ท่านพ้นพ้นข้อกล่าวหา ที่ถูกกระทำด้วยความไม่เป็นธรรมแล้วเท่านั้น แต่ก็เชื่อเถอะผมว่าท่านเนี่ย เลยความเป็นนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ถูกไหมครับ วันนี้ท่านท่องไปทั่วโลก นะครับก็ บินผ่านประเทศไทยแล้วผ่านไปผ่านมาเนี่ยบินเขตพม่าเขมรลาวเนี่ยก็มองเห็นประเทศไทยอยู่แล้วล่ะ ก็เหลือแค่แค่ลงมาลงมาเหยียบผืนแผ่นดินไทยน่ะแต่สิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยไม่ใช่มาเหยียบแผ่นดินไทย สิทธิที่จะคืนกลับมาสู่แผ่นดินไทยต่างหากที่ท่านต้องการ แล้วสิทธิตรงนี้เนี่ยเขาเรียกร้องเนี่ยมันเป็นสิทธิที่ถูกต้องใช่หรือไม่ เพราะการกระทำของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนั้นเนี่ยไม่ได้ถูกพิพากษาด้วยกระบวนการยุติธรรมตามปกติ ถูกกล่าวหาและถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกสอบสวนและถูกตั้งข้อสอบสวนเนี่ยโดยคำสั่งของพลเอกสนธิ ซึ่งกระทำการอันเป็นกบฏ แต่แล้วก็มาออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเองในรัฐธรรมนูญชั่วคราวสี่สิบเก้าแล้วก็มาคอนยืนยันไว้ในรัฐธรรมนูญมาตราสามศูนย์เก้าของรัฐธรรมนูญห้าสิบ ใช่หรือไม่ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่พี่น้องประชาชนเนี่ยก็บอกว่าไอ้ฟังไม่ได้ นะครับแล้วข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับ ฝ่าฝืนเซ็นชื่อเป็นพยาน โดยทั่วไปเนี่ยนะครับทำคุณประโยชน์ให้แผ่นดินเนี่ยเป็นนายกสองสมัยชดใช้หนี้เงิน ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับ โดยทั่วไปก็น่าจะ มีดุลพินิจว่า นะครับ เหมือนกับปปชขึ้นเงินเดือนตัวเองอ่ะ ผิดหนึ่งห้าเจ็ดโทษสองปีแต่ให้รอลงอาญา แต่พอตำรวจโททักษิณโดนสองปีไม่รอลงอาญานี่ไง ก็ตรงนี้ต่างหากเราที่มันเป็นการที่ทำให้คนที่ถูกกระทำเนี่ย เขาไม่สามารถยอมรับได้โดย ดุษฎียภาพหรือโดยศิโรราบ แล้วคนประชาชนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้แล้วพี่น้องประชาชนตาดำๆอย่างพวกเราเนี่ย หาเช้ากินค่ำมีงานทำบ้างไม่มีงานทำบ้างไม่มีเอ่อ ทำธุรกิจใหญ่โตเนี่ย แล้วจะได้รับความเป็นธรรมกันตรงไหน คนที่มีอำนาจเป็นถึงนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองขนาดใหญ่ประเทศไทยเลือกมาเกินครึ่ง ยังเรียกร้องหาความเป็นธรรมไม่ได้แล้วพวกเราจะหาได้ยังไง ด้วยเหตุนี้ใช่ไหม ที่เราเข้าใจและมาร่วมกันเรียกร้องบอกว่าให้ท่านพันตำรวจโททักษิณกลับมาเถอะ กลับมาแล้วก็มาสู้ในกระบวนการตรวจสอบกระบวนการกล่าวหาที่เป็นกระบวนการยุติธรรมตามปกติ แต่ไอ้พวกที่ค้านมันก็รู้อยู่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะถ้าทำได้เนี่ยนะครับ นายกทักษิณก็ควรจะโดนลงโทษไปนานแล้ว นี่ขนาดปฏิวัติไปนะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบตั้งอะไรขึ้นมานะกล่าวโทษได้ตรงไหนวะ แค่เป็นพยาน นะครับ คนร่ำรวยผิดปกติเนี่ยครับมันต้องไปพิสูจน์ทรัพย์ว่าอธิบายไม่ได้ว่าทรัพย์นั้นได้มายังไง อธิบายแหล่งที่มาไม่ได้ นี่บอกว่าราคาหุ้นมันขึ้น ผมก็ถามกลับง่ายๆพี่น้องฟังดีๆนะ ถ้าวันที่ขายหุ้นเนี่ย ราคาหุ้นมันลงอ่ะ นะครับ ราคาหุ้นจากวันที่เป็นนายกเนี่ยนะ เอ่อประมาณเท่าไหร่อ่ะยี่สิบกว่าบาทหรือเท่าไหร่เนี่ยนะกับราคาขายขายสี่สิบเก้าบาท สมมตินายกทักษิณขายได้สิบบาทเนี่ย ต้องคืนเงินนายกทักษิณเป็นหมื่นล้านไหม ฐานออกกฎหมายแล้วให้ทำและทำให้รัฐเนี่ยรวยขึ้น อันนี้ไปยึดจากราคาหุ้นเนี่ยมันมันถึงบอกว่าคนที่ชงเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันประหลาดมันพิกลเนี่ย นะครับอันนั้นผมได้ยินว่าอะไรนะ <laughs> เราว่ากันไปนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกนะครับแต่ว่าตรงนี้เราให้ข้อมูลข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้เข้าใจว่าการต่อสู้เหตุผลต่างๆเนี่ยมันต้องมีที่มาที่ไป นะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยคนก็จะตะพึดตะพือบอกไอ้เรื่องไกลนี่มันเปลี่ยนไปหรือเปล่า นะครับผมบอกว่า ถ้าผมอยากช่วยพันตำรวจโททักษิณเนี่ย ทำไมผมไม่ช่วยตั้งแต่ตอนที่ท่านเป็นใหญ่เป็นโต ไปช่วยขณะที่ท่านอยู่ต่างประเทศนะผมจะได้อะไร เห็นไหมครับ เพราะไอ้คนกล่าวหาเนี่ยมีเหตุผลหน่อยแต่คนกล่าวหามันไม่ค่อยกล้าเถียงกับผมเนี่ยเชิญขึ้นเวทีด้วยกันเนี่ยผมซัดตายไปหลายคนแหละตายคาเวที เขาพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่ค่อยกล้านะ ก็ก็จะมีลักษณะอย่างเงี้ยอธิบายท่านนะครับแล้วอาจารย์หวานมีอะไรก็ขออนุญาต
ค่ะ
แสดงความเห็นครับ
ค่ะนะคะ ก็ชัดเจนนะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงตรงเมื่อกี้นี้ที่คุณเรืองไกรพูดถึงนายคนนี้นะคะ ที่ ที่จริงก็ หายไปนะคะ ไม่มีบทบาทมานานเนี่ยนะคะ ก็น่าจะ อยู่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็จะดีนะคะแต่โผล่ออกมาอีกรอบนึงนะคะคุณอุทัยพิมพ์ใจชนนะคะแล้วไม่เข้าใจนะคะว่าการออกมาคัดค้านพรบนิรโทษกรรมไม่คัดค้านธรรมดานะคะมีการไปยื่นหนังสือด้วยเอ๊ะน่าแปลกเหมือนกันนะคะว่า อะไรนะคะใครนะนึกยังไงขึ้นมานะคะถึงได้เคลื่อนไหวหนักหน่วงแบบนี้นะคะไปยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภาท่านสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ไม่พอนะคะ ยังไปยื่นนะคะต่อนายนิคมไวยรัชพานิช ประธานวุฒิสภานะคะแล้วบอกว่าขอให้วุฒิสภาหาทางออกนะคะก็คือให้อย่ารับนะคะโดยนัยยะที่เราเข้าใจกันก็คงจะให้ตีตกนะคะพรบฉบับนี้ไปนะคะก็ต้องมาเรียนถามคุณเรืองไกรค่ะว่าวุฒิสภานั้นจะสามารถนะคะทำอย่างที่นายอุทัยพิมพ์ใจชนมาร้องขอว่าให้ตีตกพรบนิรโทษกรรมนี้ได้หรือไม่คะถ้าสสผ่านร่างฉบับนี้มาถึงวาระที่สามแล้ววุฒิสภามีอำนาจขนาดไหนคะกับร่างกฎหมายค่ะ
ครับคืออย่างนี้ การเสนอร่างพระราชบัญญัติเนี่ยนะครับ วันนี้คุณอุทัยก็คงเข้าใจแหละนะครับว่าการไปยื่นกับท่านสมศักดิ์เนี่ยนะครับก็คงได้แค่ยื่น นะครับเพราะการพิจารณาร่างกฎหมายเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของสสแต่ละคนสสฝ่ายรัฐบาลฝ่ายพรรคเพื่อไทยหรือกระทั่งภูมิใจไทยเนี่ยนะฮะ ผมก็เชื่อว่ามีโอกาสที่จะเอาด้วยกับกฎหมายฉบับนี้ นะฮะจะมีคัดค้านกับประชาธิปัตย์ นะครับชูวิทย์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้พูดถึง
ค่ะ
นะครับ คุณอะไรพลเอกสนธิก็คงจะเอาด้วยเพราะเคยเสนอร่างกฎหมายปองดอง นะครับก็คงจะผ่านสภาผู้แทนไปเช่นเดียวกันเมื่อไปถึงวุฒิสภาเนี่ยการไปยื่นกับท่านนิคมเนี่ยนะครับ ก็แสดงมุมมองความคิดได้นะครับในฐานะคนไทยคนหนึ่งของความเป็นนายอุทัยพิมพ์ใจชน นะครับแต่สมาชิกวุฒิสภาก็มีเอกสิทธิ์ในการที่จะพิจารณา นะครับไม่สามารถจะไปฟัง คำคิดเห็นของใครคนใดคนหนึ่งหรือไปฟัง คำชี้แนะชี้นำของประธานวุฒิสภาได้เลย ประธานวุฒิสภาประธานสภาผู้แทนต้องวางตัวเป็นกลาง นะครับแล้วก็ที่ผมบอกว่าแสดงความคิดเห็นได้แต่แปลกใจนิดเดียวครับ คุณอุทัยเนี่ยนะฮะอย่างที่เรียนเนี่ยเคยได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรม นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับไอ้คนที่พูดบอกว่าไม่ยอมรับแต่ก็ยอมยอมให้ผลกฎหมายมีผลใช้บังคับใช่หรือไม่ ถ้าไม่ยอมรับก็ขังตัวเองสิครับ
พี่น้องเดี๋ยว
ไม่ยากนี่
ช่วงคำถามอีกสักช่วงหนึ่งได้ไหมคะนะคะที่เราจะได้
เดี๋ยวนะครับอ่าเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ไปตามประเด็นนิดนึงนะคะเก็บไว้เลยค่ะนะคะเก็บคำถามไว้มีกระดาษหยิบขึ้นมาจดไว้นะคะค่ะค่ะเชิญคุณเรืองไกรค่ะ
เพราะว่า คือ ตอนนี้ว่า การที่ยื่นเสนอความเห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ยังดีกว่าที่ไป ตั้ง ม็อบข้างถนน นะครับก็มองในข้อดีข้อนี้นะครับแต่ที่แปลกใจเนี่ยเพราะว่าคุณอุทัยก็น่าจะเข้าใจเพราะเคยเป็นประธานรัฐสภา นะครับก็เป็นมุมมองก็ว่ามันก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่าการที่จะเสนอแนวความคิดเนี่ยวันนี้คุณอุทัยจะเสนอได้ดียิ่งขึ้น ก็คือไปอยู่ใน สภาการปฏิรูปการเมืองที่ท่านนายกเสนอนั่นแหละ ใช่ไหมเอาเอาการอุกฤษมงคลนาวิน เอาคุณบรรหารศิลปอาชา นะครับคุณพงเทพเทพกาญจนาประชาธิปัตย์จะส่งใครหรือไม่ นะครับหรือเอาอดีตสมาชิกประชาธิปัตย์ก็ได้ นะอย่างเช่นเฉลิมอยู่บำรุงไง เอาไหม ใช่ไหมฮะตอนนี้ว่าถ้าถ้าคุณไม่เปิดใจเข้าไปเจรจาไม่เข้าไปพูดคุยกัน แล้วก็ตั้งเหตุผลด้านเดียวเนี่ยนะครับมันก็ไม่เจอทางออกเพราะคุณปิดประตูไว้ อันนี้เนี่ยมันก็ทำให้พี่น้องเนี่ยจะต้องไปใช้ดุลพินิจ นะอย่างมีเหตุและผลว่าไอ้การกระทำอย่างเงี้ยมันสมควรเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยหรือไม่ นะมันควรจะเรียกว่าระบอบอะไร ระบอบอภิสิทธิ์ดีไหม นะ ระบอบที่ว่าไม่ชนะเลือกตั้ง ก็อยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี พอเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องบอกว่าให้คืนอำนาจเขาจะเลือกให้ถ้าชนะเลือกตั้งก็เป็นนายกต่อไปก็ไม่เอา เพราะรู้ว่าเลือกยังไงก็แพ้ นะครับอันนี้นี่ก็อธิบายให้อาจารย์หวานฟังครับแล้วพี่น้องด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการเคลื่อนไหวของนายอุทัยพิมพ์ใจชนนะคะซึ่งขณะนี้ไม่หยุดนะคะเห็นว่ามีการตระเวนนะคะไปตามสถานีวิทยุสถานีโทรทัศน์แล้วก็ทั่วประเทศนะคะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่า มายังไงนะคะยังไงนะคะอะไรพามานะคะหรือว่าใครให้มาไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าหยุดซะเถอะนะคะพี่น้องว่าไหม หยุดได้แล้วนะคะนะคะ นามสกุลท่านก็ดีนะคะพิมพ์ใจชนนะคะชนประชาชนนะคะแต่ตอนนี้ไม่ไม่ใจไม่ได้ใจประชาชนแล้วนะคะการกระทำแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะการที่ท่านพยายามจะเข้าไปแทรกแซงตรงวุฒิสภานะคะซึ่งโดยอำนาจนะคะ วุฒิสภานั้นก็มีอำนาจในการที่จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับกฎหมาย ได้นะคะแต่ถ้าไม่เห็นชอบเนี่ยสสหรือสภาผู้แทนราษฎรนี่ก็สามารถที่จะยืนยัน ใช้ร่างนั้นอย่างเดิมได้ใช่ไหมคะสมมติว่าตกเลยบอกว่า
ก็เป็นอย่างนี้ฮะอ่า
ไม่รับ